เรายังมีจุดอ่อนบางอย่างที่เราจะต้องปรับปรุงนะ ชื่นชมนักกีฬาของตุรกีทุกคนนะครับเขาเล่น world class level จริง ๆ มันก็ทำให้เราทราบแล้วว่าเรามีจุดแข็งอะไรที่ได้เพิ่มขึ้น ผมต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนที่พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ทำงานอย่างหนักนะเกมในวันนี้เป็นเกมที่หนักมากๆนะครับ เราก็จะพยายาม ที่จะเอาชนะในทุกๆเซตในทุกๆแต้มนะที่เราเล่นแต่ก็ต้องยอมรับว่าทีม ตุรกีเนี่ยเป็นทีมที่มีขีดความสามารถสูง ถึงแม้ว่าผู้เล่นของเขาอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้เต็มทีมเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าชื่นชมนักกีฬาของตุรกีทุกคนนะครับเขาเล่นได้มี the world class level จริงๆนะครับการที่จะได้แต้มกับตุรกีเนี่ยเราต้องใช้ความเพียรพยายามมากนะครับแล้วก็ใน game plan วันนี้เราก็ทำความสำเร็จนะค่อนข้างจะดีพอสมควร แต่ยังมีบางจุดที่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งกว่าจริงเช่นในเรื่องของการตบบอลหรือบางจุดที่เรื่องของการเสิร์ฟนะครับเขาทำได้ดี แล้วก็รวมถึงการสกัดกั้น อันนี้เป็น scoring skill ที่ตุรกีเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าเรานะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ทีมเราเราก็ปรับผู้เล่นนะครับเราเราทดลองใช้ผู้เล่นบางตำแหน่งบางคนให้ให้ให้เขาได้แสดง performance ของเขาเต็มที่ ผมก็ชื่นชมผู้เล่นของเราหลายคนที่วันนี้ก็ฝึกซ้อมกันดีนะแล้วก็เขาก็พยายามที่จะเล่นในเกมที่เราฝึกซ้อมนะครับ ตัวเซตของเราทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ในเกมที่ดีนะครับนุกนิกเขาลงมาเล่นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะจ่ายบอลกระจาย แล้วก็middle block ของเราก็ดีนะเราก็ได้แต้มแล้วก็ ทำ performance ได้ดีนะครับ ตัวผู้เล่นใหม่ของเราอย่างดลพรเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก แล้วก็ทำสกอร์ทำแต้มได้เยอะ บางตำแหน่งที่เราสลับเอา บีมพิมพิชยาไปเล่นในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับในในตำแหน่งนั้น ซึ่งมันก็ทำให้เราทราบแล้วว่าเรามีจุดแข็งอะไรที่ได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มันก็ทำให้เห็นว่าเรายังมีจุดอ่อนบางอย่างที่เราจะต้องปรับปรุงนะ ที่เราจะต้องแก้ไข แต่ก็ชื่นชม สปิริตของนักกีฬาทุกคนนะทุกคนยังมีสติที่ดีเนี่ยที่จะรู้ว่าเราเป็นใครเรากำลังทำอะไรแล้วเรากำลังจะเดินไปที่ไหน เพราะว่าเส้นทางที่เรากำลังเดินไปอยู่เนี่ยมันมันยากลำบากมาก ซึ่งพวกเขาก็จะต้องมีความเพียรมีวิริยะสูงมากนะแน่นอนเขาต้องมีศรัทธาซึ่งกันและกันนะเขาก็ให้กำลังใจกันให้อภัยซึ่งกันและกัน วันนี้ก็จะพบว่าหลายคนก็เสียอกเสียใจที่ บางคนก็ยังทำ performance ไม่ดีแต่ในส่วนตัวแล้วผมก็ให้อภัยทุกคนนะครับ เพราะเราก็เป็นนักกีฬาเราเล่นกีฬามาก็มันก็ต้องดูแลเรื่องของจิตใจแล้วก็ support กัน แล้วก็หาทางแก้ไขทำให้มันดีขึ้น อันนี้ทุกคนก็ยังมีความตั้งใจความมุ่งมั่นที่จะทำทำให้มันดีขึ้นนะแก้ไขให้ดีขึ้น แล้วก็ก็เรียกว่าในการฝึกซ้อมก็ดีในเรื่องของการประชุม brief เอ่อ meeting กันก็ดีเนี่ยทุกคนก็ยังมีสมาธิที่ดีนะก็หวังว่าในเกมการแข่งขันทุกเกมเดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยเราจะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบความสำเร็จนะแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมี confidence มีความเชื่อมั่นในการที่จะเอาชนะแมตช์ต่อไปให้ได้นะความพยายามที่จะเอาชนะเนี่ยสำคัญวันนี้ทุกคนก็ลงมาแข่งก็อยากจะชนะนะครับทุกคนก็ตั้งใจอยากจะชนะกันทุกคนนะเราก็ต้อง support ให้กำลังใจกันนะครับก็ขอบคุณ แฟนๆกีฬาทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ติดตามชมแล้วก็เชียร์ support นักกีฬาของเรานะพวกเราก็พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะพาทีมของเราเนี่ยไปให้ไกลที่สุดนะครับแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกในในอีกสองเดือนข้างหน้านะครับ